ใครสร้าง ใครสร้าง มันจะทำลาย พ่อ
ยิ้มหวานหน่อย จันเจ้าสนุกไหมคะ จันเจ้าพ่อถามเนี่ย
จันเจ้าสนุกไหมคะ
สนุกมากปะ
สนุกสนุกมากไหมจันเจ้า
สนุกมากไหม ฮะสนุกมากไหม พ่อถามเนี่ยสนุกมากไหม จันเจ้า
น้องไม่ตอบ
สนุกมากไหมคะ จันเจ้าสนุกมากไหม
ไม่รู้
มากปะ
มากไหมจันเจ้า หึ น้องไม่ตอบ อ้าว พี่เจี๊ยบถ่ายเลยให้พี่แจงดูน้องทำอะไร
มันดื้อ
สวย สวย สวยก็อย่าพังค่ะ สวยก็อย่าพัง เจ้าจำไว้จำไว้ จำไว้ จำไว้ เป็นไงเจ้าพังไม่ได้ นี่ นี่ จันเจ้าไปไหน จะเหยียบ ปิดก่อนปิดก่อน จันเจ้าเหยียบไม่พังหรอก
ตาถามอะทำอะไร
จันเจ้าบอกไม่ตอบหรอก จันเจ้าบอกสนุกจนไม่ตอบใครแล้ว พี่เจี๊ยบรู้ไหมหนูคือใคร
ไม่รู้
หนูคือโกที่เหนียวที่สุดในห้อง หนูมีนามว่าฟานเดอร์ซา
มีน้ำว่าฟานเดซาเลยเหรอ
ใช่ เพื่อนยกย่องว่าฟานเดอร์ซากับชาติมาเกิด
จันเจ้าบ๊ายบายพ่อหน่อย ยิ้มหวานหน่อย จันเจ้า ถ้างั้นไม่ให้เล่นละน้องนายเก็บไม่ต้องให้เล่น
ครับ
ไม่ไม่ยิ้มหวานอ่ะ มานี่หันหน้ามาทางนี้ นี่หันหน้ามาหาพ่อเนี่ย เร็ว
ฉันจะเอาไม่งั้นพี่เก็บนะ ถ้าไม่หันหน้าไป
เก็บเลยไม่หันหน้ามาหาพ่อแล้วยิ้มหวาน สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากไหมคะ สนุกมากไหม
จันเจ้าสนุกมากไหมคะ
น้องนายถ้าไม่ตอบเอาเก็บเลย
โอเค
สนุกมากไหม สนุกมากไหมคะ จันเจ้าหันมาหาพ่อ น้องนายถ้าถ้าไม่ตอบเก็บเลย สนุกมากไหมคะ
สนุก
มากไหม
มากไหมจันเจ้า
มากปะ เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ย ไปไหนไปไหน
อาบน้ำ
อาบน้ำมานี่ก่อนมานี่ก่อน จะเพิ่งเข้าบ้านพ่ออาบให้ แล้วเล่นพอแล้วเหรอ เล่นพอยัง เออไปเล่นอีก เดี๋ยวอาบทีเดียว โอ้
จันเจ้าสนุกไหม
อืม